Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพูดถึงเรื่องที่ร้อนแรงและสำคัญอย่างมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่กองทัพอากาศไทย ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในชาติที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนากำลังทางอากาศมาอย่างต่อเนื่อง เพราะเครื่องบินขับไล่ถือเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นด้านการป้องกันประเทศ การสร้างสมดุลทางอำนาจในภูมิภาค หรือแม้แต่ในเชิงยุทธศาสตร์และความภาคภูมิใจของชาติ ปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมีฝูงบินผสมผสานหลายรุ่น ทั้งรุ่นเก่าอย่าง F สิบหก Fighting Falcon จากสหรัฐอเมริกาที่ประจำการมานานหลายสิบปีไปจนถึงเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่จากสวีเดนอย่าง แจ๊ส สามสิบเก้า Gripen และยังมีการพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการจัดหายุทโธปกรณ์รุ่นล้ำสมัยอย่าง F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่ ห้า ของอเมริกาคำถามคือเครื่องบินเหล่านี้ทำผลงานได้ดีแค่ไหน สมรรถนะจริงๆอยู่ตรงไหนและราคาที่ประเทศไทยต้องจ่ายคุ้มค่าหรือไม่วันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกัน เริ่มจาก F สิบหก Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่ที่ถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศไทยมานานหลายทศวรรษ F สิบหก ขึ้นชื่อเรื่องความอเนกประสงค์ สามารถทำได้ทั้งภารกิจโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดิน สมรรถนะโดยรวมถือว่าน่าประทับใจ ความเร็วสูงสุดมากกว่าแมคสองขึ้นบินได้ถึงระดับความสูงกว่า ห้าหมื่น ฟุตติดตั้งอาวุธได้หลากหลายทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอาวุธทิ้งอัจฉริยะและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แต่เนื่องจากประจำการมานานปัญหาที่ตามมาคือค่าบำรุงรักษาที่สูงขึ้นเรื่อยๆและเครื่องที่ใช้งานอยู่หลายลำก็มีอายุย้อนไปตั้งแต่ยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ ตอนที่ไทยซื้อมาใหม่ๆราคาต่อเครื่องอยู่ราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์แต่ถ้ารวมค่าปรับปรุงและค่าดูแลตลอดอายุการใช้งานจริงๆราคาจะสูงกว่า หกสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องเลยทีเดียว อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทย คือ แจ๊ส สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดนเครื่องบินรุ่นนี้ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่คุ้มค่าที่สุดในโลก เพราะได้สมรรถนะระดับสูงในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป Gripen มีจุดเด่นเรื่องความคล่องตัวประหยัดเชื้อเพลิงระบบเรดาร์และอวิโอนิกที่ทันสมัย รวมถึงสามารถทำสงครามเครือข่าย Network Centric Warfare ที่แลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยรบอื่นได้แบบเรียลไทม์ทำให้ประสิทธิภาพในการรบเพิ่มขึ้นอย่างมากราคาต่อเครื่องอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ถึงจะแพงกว่า F สิบหก ตอนแรกแต่เมื่อคิดถึงค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการระยะยาวแล้ว Gripen กลับถูกกว่ามากในอีกด้านหนึ่งมีการพูดถึง F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ จากสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่อง F สามสิบห้า เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ที่มีเทคโนโลยีล่องหนความสามารถในการตรวจจับและรบกวนศัตรูขั้นสูง เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินที่ก้าวล้ำที่สุดในภูมิภาคความเร็วสูงสุดแมค หนึ่งจุดหก อาจดูไม่มากแต่จุดแข็งคือการพรางตัวระบบเรดาร์ที่ตรวจจับได้ไกลและระบบประมวลผลข้อมูลที่ทำให้นักบินมองเห็นสนามรบก่อนใคร แต่ราคาก็สูงลิ่วเช่นกันตกเครื่องละราว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ และค่าปฏิบัติการต่อปีก็แพงที่สุดในบรรดาตัวเลือกทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีทางเลือกจากจีนและรัสเซีย เช่น เจ สิบ ของจีนหรือ เอส ยู สามสิบห้า ของรัสเซีย เจ สิบ ราคาถูกกว่ามากประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ส่วน เอส ยู สามสิบห้า แม้ราคาแพงกว่าแต่สมรรถนะสุดยอดเรื่องความคล่องตัวและพิสัยการรบไกล อย่างไรก็ตามไทยมีความสัมพันธ์ทางทหารกับสหรัฐอเมริกา มายาวนานการเลือกซื้อเครื่องบินจากจีนหรือรัสเซียอาจสร้างปัญหาเรื่องการฝึก การซ่อมบำรุงและความเข้ากันได้กับระบบพันธมิตร เมื่อมองตัวเลขด้านสมรรถนะชัดๆ F สิบหก มีรัศมีการรบประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร บรรทุกอาวุธได้ราว เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม Gripen รัศมีการรบประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร บรรทุกได้ ห้าพันสามร้อย กิโลกรัม ส่วน F สามสิบห้า รัศมีการรบกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร จุดสำคัญคือ F สามสิบห้า สามารถพกอาวุธภายในพร้อมคงคุณสมบัติล่องหน ทำให้ได้เปรียบในการรบจริง ในด้านค่าใช้จ่าย F สิบหก ตกปีละประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง Gripen ถูกกว่ามากเพียง สี่ถึงห้า ล้านดอลลาร์ ส่วน F สามสิบห้า สูงสุดอยู่ที่ สิบ ล้านดอลลาร์ต่อปีต่อเครื่องนี่คือเหตุผลว่าทำไมไทยต้องคิดให้รอบคอบ ไม่ใช่แค่ราคารับมอบแต่รวมไปถึงค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งาน สำหรับไทยทางเลือกที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับสมดุลระหว่างงบประมาณ สมรรถนะและการเมืองระหว่างประเทศ ถ้าเลือก F สามสิบห้า จะได้เทคโนโลยีล้ำยุคที่สุดแต่เสี่ยงงบประมาณบานปลาย ถ้าเลือก Gripen เพิ่มเติมจะได้เครื่องที่ประสิทธิภาพสูงและคุ้มค่าในระยะยาว ส่วนการอัปเกรด F สิบหก ก็ช่วยยืดอายุการใช้งานออกไปได้ แม้ไม่ทันสมัยที่สุดแต่ก็ยังคงมีประสิทธิภาพพอสมควร สิ่งสำคัญคือการซื้อเครื่องบินขับไล่ไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธ แต่ยังเกี่ยวพันกับพันธมิตรความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและภาพลักษณ์ของกองทัพด้วยคนไทยจำนวนมากก็มองว่าเงินที่ใช้ในการซื้อเครื่องบินต้องสมเหตุสมผลกับภาษีของประชาชน ดังนั้นแนวโน้มคือไทยอาจเลือกซื้อทีละไม่กี่ลำในแต่ละช่วง เพื่อไม่ให้ภาระทางการเงินมากเกินไป แต่ก็ค่อยๆพัฒนากำลังรบให้ทันสมัยต่อเนื่อง สรุปแล้วสมรรถนะของฝูงบินปัจจุบันยังแข็งแกร่งพอสมควร แต่การปรับปรุงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อรับมือกับความท้าทายในอนาคต ราคาของเครื่องบินแต่ละรุ่นแตกต่างกันมาก ตั้งแต่ สี่สิบ ล้านดอลลาร์ของจีนไปจนถึงกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ของ F สามสิบห้า สหรัฐอเมริกาทุกทางเลือกมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่สิ่งที่ชัดเจนคือประเทศไทยจะยังคงลงทุนในกำลังทางอากาศต่อไป เพราะเหนือฟ้าใดๆนั่นคือความมั่นคงของชาติศักดิ์ศรีและอิทธิพลในภูมิภาค และนี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิวสมรรถนะและราคาเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทยในวันนี้ หากคุณชอบการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Welcome Back Auto Review เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟังแบบเข้าใจง่ายและชัดเจน